สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวเกม กับเกมที่มีชื่อว่า Valheim ซึ่งเกมนี้ยังเป็นเกม Early Access อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายสั้นๆเกี่ยวกับเกม Early Access นะครับ เกม Early Access หรือชื่อไทยก็คือเกมระหว่างพัฒนา ถ้าจะแปลให้ตรงๆความหมายก็คือ เกมที่ยังทำไม่เสร็จ แต่ปล่อยให้เราซื้อมาเล่น เช่นเกมเต็มมีอยู่ สิบ ด่าน แต่ตอนนี้ทำได้แค่ สอง ด่าน มีบั๊กตามจุดต่างๆ แต่ยังไม่ได้แก้ไข ซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเข็ดไปหลายเกม แต่เกมนี้มันดีจริงๆครับ ผมก็เลยเอามารีวิว เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมว่าเรามาเริ่มกันเลย Valheim เป็นเกมแนว Open World กึ่งเอาชีวิตรอด ถึงแม้เราจะไม่ตายเมื่อเราไม่กินน้ำและอาหาร แต่เมื่อเรากินของพวกนั้นจะทำให้หลอดเลือดและหลอดค่า stamina หรือค่าเหนื่อยยาวขึ้น ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คือเกมนี้จะคล้ายกับเกม Terraria ทั้งการตีบอสเป็นลำดับขั้นเพื่อ craft ของใหม่ สร้างฐานทำโต๊ะ craft มีการหลอมแร่ทำ potion ทำยา buff ภาพเกมนี้เป็นเกมแนวสามมิติ มุมมองจากด้านหลัง ถึงแม้ว่าตัวละครอาจจะดูไม่สวยมาก แต่พวกฉากหลัง สภาพแวดล้อม ก็ดูดีไม่ขี้เหร่แสงเงาก็ปรับทิศทางตามดวงอาทิตย์ทำให้เราสามารถรู้เวลาได้ ถ้าเรารู้ทิศ และดูเงาเป็น โอ้โคตร detail เสียงภายในเกมก็หลากหลายไม่มักง่ายใช้เสียงซ้ำกัน ดูนี่ครับ แล้วก็เพลงประกอบ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับว่าเกมอินดี้ในหลายเกมเนี่ยที่ผมรีวิว เพลงประกอบเนี่ยเพราะทุกเกมเลย ใช่ครับเกมนี้ก็ด้วย เกมนี้เพลงประกอบพื้นหลังจะเปลี่ยนแนวไปตามสถานที่ เช่น ตอนนี้เราอยู่ทุ่งหญ้า เพลงก็จะเป็นเพลงแนวช้าๆ ชิลๆ เมื่อล่องเรือก็จะเป็นเพลงแนวอีกแนวหนึ่ง เป็นเพลงแนวฮึกเหิมผจญภัย และแน่นอนนะครับว่า เพลงที่เด็ดที่สุดก็คือ เพลงตอนสู้กับบอสยังไงล่ะ บอสบางตัวก็จะมาแนวยิ่งใหญ่ อลังการ เกินเอื้อมถึง และบางตัวก็มาแบบราชันอยู่บนฟากฟ้า หรือแม้กระทั่ง เนื้อเรื่อง เกมนี้เนื้อเรื่องยังไม่มีอะไรมาก เอ๊ะ หรือจะบอกว่ายังไม่มีตอนนี้ เพราะว่าเกมยังทำไม่เสร็จ เรื่องนั้นช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าที่มีตอนนี้แล้วกัน เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่า โอดิน เทพสูงสุดได้เนรเทศศัตรูของเขาไปยังโลกใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาที่มีชื่อว่า Valheim โลกที่เราอยู่ตอนนี้นี่แหละ ให้ศัตรูของเขาไปสำนึกผิดซะ แต่สูเจ้าศัตรูก็ไม่วาย โอหังยิ่งนัก คิดจะยึดดินแดนแห่งนี้ โอดินก็เลยส่งเรามากำลาบ ใช้คนโง่ๆที่ไม่มีพลังหาเลยเลย มาสู้กับพวกปีศาจที่โดนเนรเทศ ยอดไปเลยค่ะ แน่นอนครับว่าเกมนี้เป็นเกมแนว Open World เราจะต้องออกสำรวจ ซึ่งเกมนี้ map ใหญ่มาก โคตรใหญ่ โดยแต่ละพื้นที่เนี่ยจะเป็นเกาะ เราก็ต้องเดินทางโดยเรือ ซึ่งแต่ละเกาะก็จะแยกกัน มี biome ที่แตกต่างกัน พวกของ craft monster ก็อยู่ในโซนของมัน ระบบการหาของ craft ใหม่จะคล้ายกับเกม Terraria คือระบบจะเป็นการตีบอสเพื่อได้รับของใหม่ อัปเกรดโต๊ะ craft เมื่อเราได้ของใหม่แล้วเราก็จะเก่งขึ้นพร้อมต่อสู้กับบอสตัวถัดไป และก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตามลำดับขั้น ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยคนอาจจะบ่นว่าอ๋อทำไมมีของ craft น้อยจัง ไม่ใช่นะครับ หลังๆเนี่ยของ craft โคตรเยอะเลย เมนูอาหารมีเป็นสิบ มีทั้งยา buff ยาแก้สถานะอะไรอีก เรื่องระบบการต่อสู้ เกมนี้มีหลอด stamina ทำให้เมื่อเราต่อสู้ เราก็ต้องคำนวณว่าจะใช้ stamina ไปกับอะไร ไม่ว่าจะเป็นการหลบ การโจมตี หรือการวิ่งหนี ระบบนี้จะคล้ายๆกับเกม Souls พวก Dark Souls นะ แล้วก็มีการป้องกัน เมื่อป้องกันถูกจังหวะจะเป็นการ parry หลังจาก parry ทำให้เราตีแรงขึ้น สองถึงสาม เท่าแล้วแต่อาวุธ มีการลอบแทง ยิงธนู เขวี้ยงหอก ทำให้การต่อสู้เกมนี้ไม่น่าเบื่อ เพราะมีหลากหลาย อาวุธภายในเกม เกมนี้จะมีอาวุธหลักๆอยู่หลายชนิด ทั้งธนู ดาบ โล่ ค้อน ง้าว ขวาน ตะบอง มีดสั้น และหอก อืม โคตรเยอะเลย ซึ่งอาวุธแต่ละชนิดก็จะมีจุดเด่นที่ต่างกัน เราไม่ชอบอันไหน เราก็สามารถเปลี่ยนไปใช้อีกอันหนึงได้เลย ไม่มีคลาส หรือคุณจะแบกอาวุธทุกชิ้นมาเลยก็ได้ไม่ว่ากัน และเมื่อเราใช้อาวุธชนิดใดบ่อยๆ ก็จะมีค่าความชำนาญเพิ่มขึ้น เช่น ใช้ดาบเยอะ skill ดาบก็เพิ่ม ทำให้ฟันแรงขึ้น แต่ถ้าตายความชำนาญนี้ก็จะลดลง อืม เรามาพูดถึงเรื่องความตายของเกมนี้กันเถอะ การตายของเกมนี้เราไม่ได้สูญเสียอะไรมากครับ ก็แค่ความชำนาญลดลงนิดหน่อย และของตก แน่นอนครับสำหรับคนที่เล่นเกมเอาชีวิตรอดชื่อดังอย่าง Don't Starve แล้ว คงไม่ต้องอธิบายนะครับว่า ของตกแล้วมันจะเป็นยังไง อย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้ map ใหญ่มาก ถ้าคุณเล่นเรือไปตายไกลๆ แล้วก็กว่าคุณจะไปเก็บกู้สิ่งของที่คุณทำตกเอาไว้ เดินทางเป็นชั่วโมงแน่ๆ และยิ่งกว่านั้นนะครับ คุณนึกภาพว่าคุณที่ใช้เกราะบวกสิบแขนขาหมวก ไปสู้กับมอนโหดๆตาย คุณก็ต้องวิ่งมาเก็บของที่ทำตกเอาไว้ โดยคุณที่เกิดใหม่นั้นก็จะมีร่างกายที่เปลือยเปล่า แน่นอนครับว่าศัตรูที่ฆ่าคุณตอนเกราะสิบคุณยังตายเลย และตอนที่คุณเปลือยเปล่า และมอนที่โหดๆอยู่นั้น มันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ ทีนี้คุณจะทำยังไง วิ่งฝ่ามอนไปเลย stamina หมด ออกไม่ได้ ตายห่า ค่อยๆย่องอย่าให้มันรู้ตัว stamina หมดอีกแล้ว ตายห่า ตัวอ้อมก็ได้วะ เจอศัตรูใหม่ ตายห่า วัฏจักรการตายวน loop ได้เริ่มขึ้นแล้ว <laughs> เอาเกาะกูคืนมา ทีนี้เรามาพูดถึงระบบการสร้างบ้านกันดีกว่า เกมนี้จะให้อิสระในการสร้างบ้าน คุณจะวางบ้านแบบไหนก็ได้ จะวางบ้านสิบชั้นก็ได้ แต่เมื่อคุณสร้างมั่วๆ ถล่มนะ และเมื่อคุณวางพื้นอยู่ดีๆ ถล่มนะ อะไรวะ และคุณสร้างไปสร้างมา คุณก็จะทำความเข้าใจว่า อ๋อ พื้นมันนี้มันขาดเสา อ๋อ ตรงนี้มันยาวเกินไป ต้องสร้างคาน นอกจากระบบสร้างบ้านแล้ว เกมนี้ยังมีระบบทำอาหารด้วย ผมชอบระบบทำอาหาร ผมชอบกินหลากหลาย มีการปลูกผัก ผักบางชนิดก็ปลูกได้เฉพาะไบโอม ปลูกไบโอมอื่นไม่ได้ ตายห่า แถมยังมีการเลี้ยงผึ้งเพื่อไปประกอบอาหารอีกด้วย โคตรดี สุดท้าย นอกจากเนื้อหาหลักที่ผมได้กล่าวมา จริงๆเกมนี้ก็มีรายละเอียดอีกเยอะเลย หรือที่เรียกว่า detail ทั้งเมื่อเราตั้งแคมป์ไฟในบ้าน จะมีควันทำให้เราสำลักควัน เลือดลด หรือเมื่อเรานั่งเก้าอี้เฉยๆ ตัวละครจะหันหน้าไปไปมาๆ ไม่อยู่เฉยๆ เหมือนกับตอไม้ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างในเกมราคา สามร้อยกว่าบาท ซึ่งเกมราคา พันแปดร้อย สองพัน เนี่ย บางเกมยังไม่มีเลยครับ อีกทั้งเกมนี้ยังสร้างไม่เสร็จโว้ย นี่แค่ patch ศูนย์จุดหนึ่งสี่แปด เอง patch หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คือเกมเสร็จแล้วนะครับ ผู้พัฒนาคงคิดในใจว่า นี่แค่เริ่มต้นเองนะ ยังไม่ใช่เกมเต็มเลย ถ้าเกมเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่แล้วก็ไม่กวาดเอารางวัล Game of the Year ทุกสำนักไปเลยเหรอ <laughs>